อิมังมะยัง ภันเต จตุปัจจยาธิกัง ไทยธัมมัง สะปะริวารัง ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง จตุปัจจยาธิกัง ไทยธัมมัง สะปะริวารัง ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องไทยธรรม มีปัจจัยสี่เป็นต้น พร้อมด้วยของบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ เครื่องไทยธรรม มีปัจจัยสี่เป็นต้น พร้อมด้วยของบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ